สวัสดีครับ พบกับ Sport Bar Update ครับ และคลิปนี้จะพูดถึงการ preview นิดนึงนะ กับฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะครับ ที่แอสตันวิลล่าจะพบกับแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดในวันที่ 6 วันอาทิตย์นะครับ พรุ่งนี้นะ ก็ แมนยูเนี่ย ไม่แพ้ใครมาแล้ว 9 นัดติดต่อกันหลังจากวันที่แพ้รับค่าไปกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ไป6-3 นะครับ มี 5 ขออภัย อยู่อันดับ 5 มี 23 คะแนนนะครับ จากการลงเล่น 12 เกม ในขณะที่แอสตันวิลล่าครับ มี 12 คะแนนอยู่อันดับ 16 แล้วก็มีกุนซือคนใหม่อย่างอูไน เอเมรี่ อูไน เอเมรี่เนี่ยเคยเจอกับแมนยูมาแล้วในสมัยที่คุมทีมเบียริวนะครับ ก็เอาชนะแมนยูไปได้ในตอนนั้น ก็น่ากลัวนะครับบอลเปลี่ยนโค้ชแต่ว่า ผมว่ามันคงยังไม่ทันเพราะปีนี้แอสตันวิลล่าเนี่ย ระบบแย่มาก ผมยุ่งมาก <laughs> เห็นผมตัวเองในกล้องแล้วก็รู้สึกว่า ถึงเวลาต้องตัดผมทรงเอริกเทนฮากแล้วหรือเปล่านะฟอร์มดีเหลือเกิน โอเค นอกเรื่องทำไม อ่ะ กลับมาที่แอสตันวิลล่ากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก่อน ทางด้านแมนยูไนเต็ดเนี่ยวันนี้จะไม่มีบรูโน่ แฟร์นันเดสครับ เพราะว่า โดนโทษแบนจากการที่สะสมใบเหลืองมาครบจนโดนโทษแบน คือไอ้บรูโน่เนี่ยช่วงหลังๆก็ขี้โวยวายจริงๆเลยนะ แต่การขาดเข้าไปนี่ก็ต้องบอกว่าเสียดาย ว่ามิติในเกมรุกมันจะหายไปนะครับ เพราะโอเคถึงเขาจะเป็นคนที่ เล่นหลังๆกอดหลังยุคโซชาเนี่ยเขาเป็นคนที่เล่นแบบมันเหมือนกับ อารมณ์ขึ้นง่ายเหลือเกินเนี่ยไอ้บรูโน่เนี่ย แต่วันนี้บรูโน่ไม่ได้สวมปลอกแขนลงมาเป็นกัปตันทีมให้แมนยูกัปตันทีมกลับไปที่คนเดิมแล้วครับแฮร์รี่แม็กไกวร์ กลับมาแล้ว อุ่นใจดีไหมเนี่ย ประมาณนี้นะ เดี๋ยว 11 ตัว 11 ตัวผู้เล่นตัวจริงของแมนยูเนี่ยก็จะมีเดวิด เดเคอานี่ตามคาดของฮูสกอร์นะครับ แบ็คขวาดาโลแบ็คซ้ายลุคชอ คู่เซนเตอร์จะเป็นลิซันโดมาร์ติเนสคู่กับแฮร์รี่แม็กไกวร์ ต้องดูว่าเขาจะ กลับมา จะพูดว่ากลับมาแกร่งก็ยากเหลือเกิน เพราะตอนอยู่แมนยูไม่เคยแกร่งเลยนะ เคยแกร่งตั้งแต่ตอนอยู่เลสเตอร์ แต่ตอนนี้ความกดดันของเขา พอวารานเจ็บ พอลินเดเลิฟไม่ฟิตพอเขาอาจจะได้ลงตัวจริงคู่กับลิซันโดมาร์ติเนสเขาอาจจะดีขึ้นก็ได้อย่างที่บอกว่า เพราะตอนนี้แมนยูมีคาเซมิโร่แล้ว นักเตะยอดเยี่ยมประจำเดือนที่แฟนแมนยูนั้นโหวตให้ครับ ส่วนในแดนกลางก็จะเป็นคาเซมิโร่คู่กับเฟสอันนี้คือความคาดเดาของฮูสกอร์นะ อาจจะไม่ใช่ก็ได้ ส่วนเกมรุกครับก็จะมีคริสเตียนเอริกเซนขึ้นขยับขึ้นไปเป็น playmaker ซึ่งจริงๆแล้วเป็นตำแหน่งที่เขาถนัดอยู่แล้วนะ ปีกซ้ายอาจจะเป็นแรชฟอร์ด ปีกขวาเป็นเอรองกานะครับ แล้วกองหน้าเป็นคริสเตียโนโรนัลโด หลายคนแบบ เฮ้ย ทำไมไม่มีชื่อของกานาโชล่ะ มันคือการคาดเดาไงครับมันอาจจะมีการนาโชก็ได้มันไม่แน่หรอกเพราะเทนฮากเนี่ยอย่างที่เรารู้กันดีว่า คนไหนเล่นดีใครฟอร์มแจ่มเนี่ยเขาจัดให้ตลอดนะครับ ก็รอดูกันครับว่าคู่นี้จะออกมาเป็นอย่างไร อูไน เอเมรี่บอลเปลี่ยนโค้ช จะหยุดสถิติการไม่แพ้ใคร9นัดรวดของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้หรือเปล่า เพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรครับพูดคุยกันได้นะครับโอเคครับแค่นี้ครับสำหรับคลิปของ Sport Bar อัปเดตในวันนี้แล้วก็หลังเกมจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันอีกทีนะครับก็รอดูครับว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะไปต่อได้หรือไม่ในวันที่ขาดราฟาเอล วาราน และบรูโน่ แฟร์นันเดสสวัสดีครับ